สวัสดีค่ะพี่น้อง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ค่ะแม่บีกับลูกกำลังหาทางเข้าหน้าเวทีค่ะพี่น้อง เจออลิส ไอพีไอคิว อันนี้ด้านในค่ะ เขายังบ่ได้ปิดสังกะสีด้านนี้ค่ะพี่น้อง ไฟบีม ไฟบีมงามบ่คะพี่น้อง ไฟบีมสาดเป็นแผงเลยค่ะ สอหอเริ่มมาแล้วค่ะ มีสอหอมาแล้ว ตรงนี้ก็ ปาเป้า ปาเป้าเอาตุ๊กตา ค่ะ ปาเป้าเอาตุ๊กตา ข้างหน้าคนก็แน่นค่ะ พี่น้องคนก็ยังแน่นอยู่เพราะว่า เพิ่นยังบ่มาเก็บบัตรเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวประตู ด้านข้างเพิ่นบ่ทันได้ปิด เดี๋ยวป้าแขกพาย่างเข้ามาเบิ่งนิดหนึ่ง ด้านในเพิ่นก็มีของขายค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเวที พี่น้องเบิ่งไฟบีมค่ะ ไฟบีมสุดยอดบ่คะ แต่คนทางในก็มีอยู่ค่ะบ่รู้ว่าเพิ่นสิ ไปย่างเก็บบัตรแบบใดหรือเพิ่นอยากให้ออกไปทางนอกเนาะค่ะ แต่ พวกเราก็ยังบ่เข้าไปค่ะ ก่อนเข้างานเจอไฟบีมอย่างงามเลยค่ะพี่น้อง มื้อแลงเคาต์ดาวน์ค่ะ เคาต์ดาวน์อยู่บ้านหนองคู มื้ออื่นขึ้นบ้านใหม่อีหล่าค่ะ ทางนอกคนก็ยังเต็มคือเก่าค่ะ โรงเรียนอยู่ตรงข้ามวัดค่ะพี่น้องย่างข้ามถนนมา ย่างข้ามถนนมาก็เป็น โรงเรียนเลยค่ะสนามฟุตบอลโรงเรียน ตอนนี้คนก็หลายแล้วค่ะพี่น้อง คนหลายแล้ว สังกะสีด้านนี้บ่ได้ปิดค่ะ คนก็เลยย่างออกย่างเข้าด้านนี้ได้ค่ะ แต่ว่าจักหน่อยบ่รู้ว่าเพิ่น จะให้ทางในออกบ่หรือว่าเพิ่นจะ เฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นอาจจะย่างเก็บทางใน จุดมิกค่ะ เห็นพ่อกานต์ชัย พ่อกานต์ชัยยังนั่งอยู่ตรงจุดมิก นั่งเล่นกับน้องอลิสค่ะ นั่งเล่นกับน้องอลิสอยู่จุดมิก ตื่นตาตื่นใจกับไฟบีมเพิ่นขนาดเลยค่ะพี่น้อง สุดยอด คนเต็มหน้าประตูเลยค่ะ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็ลอยเข้าทางนี้บ่แม่นลอยดอกเพิ่นเปิดไว้ก็ย่างเข้ามาเลยนี่ล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าหน้าประตูที่ท่าซื้อบัตรหรือจั่งใดก็บ่รู้เพิ่นยังอยู่เต็ม นี่ค่ะ พี่สองคนนี้เพิ่นมาจากพังงาค่ะ ผู้หญิงชื่อว่าพี่ไมค์ ผู้ชายชื่อว่าพี่จามด เพิ่นเป็นตาฮักตาฮักค่ะ ป้าแขกมาก็ได้อาศัยเพิ่นในการมา งานค่ะ เพราะว่า บ่ได้เอารถมาค่ะ เอารถจอดไว้บ้านอีหลา มากับเพิ่น ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ